มันมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองฮะซึ่งเป็นทีมแบบระดับซุปตาร์จริงๆอ่ะและสามารถครองแชมป์แบบทำซ้ำได้เรื่อยๆ วงการ Dota 2 เนี่ยผมมองว่า OG เนี่ยเขามีระดับเป็นน้องๆของทีมอย่าง T1 ในวงการ LoL ได้เลย แต่ทีมหนึ่งที่ผมมองว่าพิเศษจริงๆอ่ะไม่เคยมีมาก่อนเลยก็คือ T1 เว้ย T1 ได้แชมป์โลกถึง 5 สมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Faker คนเดียวเนี่ยนะฮะคว้าแชมป์มาครองได้หลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่โอ้โห คนอายุ 20 กว่า หรือว่าแม้แต่คนอายุ 30 กว่าเนี่ยอยู่ทีมใหญ่ ต้องแบกรับแรงกดดันอย่างมหาศาลขนาดไหนอ่ะผมก็เลยพยายามแบบหาเรื่องของวิทยาศาสตร์มารองรับฮะเขาบอกว่าที่เป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าคนที่ยังอายุไม่ถึง 25 เนี่ยสมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งเป็นสมองที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจและควบคุมอารมณ์เนี่ยจะยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับขณะเดียวกันครับวัยรุ่นเนี่ยมักจะใช้สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นสมองที่เกี่ยวข้องกับการใช้อารมณ์เนี่ยมาเป็นส่วนหลักเลยในการตัดสินใจพูดง่ายๆก็คือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจครับนั่นแหละคือเรื่องที่ผมเข้าใจไว้ว่าทำไมคนถึงยกย่อง Faker ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันคือเรื่องของการที่คนคนหนึ่งอ่ะสามารถจัดการแรงกดดันได้ตั้งขนาดนั้นน่ะ